เอานะคะทุกท่านค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านด้วยนะคะ <laughs> เราก็มาอยู่กับ The House of the Dead 3 Trail นะคะ Trailer นะคะ เพราะว่าความจริงแล้วอยากเล่นภาคเต็มแหละ แต่แม่งภาคเต็มแม่งหาโหลดไม่ได้อะคืออะไรนะคะ ก็เลยเอา Trailer มาเล่นก่อนละกันนะ เดี๋ยวจะพยายามหาโหลด The House of the Dead ภาคเต็มมาเล่นเอานะคะ ก็มาดูกราฟิก setting Full screen Full screen ทำไม กูกลัว Color ไม่อันนี้เป็นเกมซอมบี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แม่งกลัวตายมากกว่าไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อะดิมันไม่ได้กลัวอะไรกลัวตาย <laughs> Color Mode Controller นะคะ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด gamepad N shoot เดี๋ยว N B reload shoot อ๋อ reload อ๋อใช้มือ ซ้ายขวาก็ได้นะคะ อะไรเนี่ย start center start คือ T นะคะ center ทำไมต้อง left right down up ด้วยวะ มันแปลกๆอะเนี่ย เหมือนให้กูหลบเลยสักอย่าง up ก็ I K อ๋อ มันมาอยู่ตรงนี้เหรอวะ ชิน W A S D มากกว่าวะ S T to cancel เอาแม่งเปลี่ยนไม่ได้ด้วยไอชิบหาย โอ้ มันเล่นได้สองคนเหรอเย็ดแค่ เดี๋ยวกูเล่นคนเดียวอ่ะ กูเล่นคนเดียวอ่ะ ไม่เล่นสองคน นะคะ เพราะฉะนั้นก็เราออกทุยไม่ใช่นะคะ ก็เล่นเกมกันไปก่อนนะคะ ลองดูดิ เป็นยังไง อู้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  Present by Sega อันนี้เป็นแค่ trailer นะคะ มีแค่นิดเดียว flashlight แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ถูกใช้ในเกมนี้อาจจะไม่กูอ่านไม่ทัน Oh my god มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวทำไมไม่มีเสียงวะ Press any key to start กูจะ เฮ้ย New loading ไม่มีเสียงเกมวะ อ้าว stop working เฉยเบยเอาใหม่เอาใหม่ เอ้าทำไมมัน stop working วะ เดี๋ยวทำไม stop working เดี๋ยวเอาใหม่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  stop working เฉยเลย เดี๋ยว กูไม่ได้จะออก อะไรนะคะ อาจจะเป็นสาเหตุให้ผู้คนส่วนน้อยนั้นเกิดอาการวิงเวียนแล้วก็ อ๋อ คือบางทีมันแบบ เสียงดังชิบหาย ดังนะ แม่ง ดังมากอะ Save or load option มึงดังมาก ไอ้สัตว์ ดังไปไหน เสียงตายดัง ไอ้สัตว์เอ้ย ดังไปไหนวะ เดี๋ยว โคตรดังเลยดัง ดังชิบหาย BGM ได้นะคะเอ้าไม่ต้องกดลดอีก มันเบาไปแล้วมันเบาไปแล้วมันเบาไปแล้ว โอเค โอเคค่ะประมาณนี้นะ voice เนี่ยก็ ประมาณ นี้ โอเคเนี่ยแหละเยี่ยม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 โอเค เราจะ3 difficult normal hard very hard very easy <laughs> very easy เป็นก็ มึงจะบ้าเหรอแล้วมึงเล่นทำเหี้ยอะไรเนี่ย very easy เนี่ย very hard พ่อมึงเอา normal พอนะคะ <laughs> เขาจะว่าเรากากเกินไป ไลท์ ชีวิตเหรอ โอ้มีแค่5เองว่ะเอา5ไปเลยแล้วกันนะเครดิต เอาเครดิตมาทำอะไรวะเนี่ย อ่ะมีเครดิตไว้ก็ดีนะคะเลือดเหรออุ้ยสีแดงดิบถึงจะจัดจ้านความรุนแรง gratification medium มี ความรุนแรงเหรอ medium แล้วกันนะคะ เฮ้ยอันไหนมันสูงสุดวะกูอยากให้ความรุนแรงสูงสุดเลยอ่ะกูชอบ <laughs> เป็นคนไม่ได้แบบกระทบกระเทือนกับพวกนี้ค่ะ Cross hair setting speed อ๋อชุด item กราฟิก อ่ะโอเคแล้วโอเคแล้ว มันไม่อะไรนะคะโอเคแล้วค่ะก็โอเคนะ exit นี้แหละเดี๋ยวเอาเบส3 original ไม่ exit option นะคะก็จะเล่น time attack ไม่เอาอะ survival mode exit ก็จะมี survival mode แล้วกันนะคะ yeah what you find yes อ้าว อ้าว stop working
Run! Run!
รันเอานะคะเราก็ได้แล้วนะ
Dang.
เองได้
Let's do it. Yes, sir.
เออครับท่าน มาเลย อุ้ยชิบหายชิบหายเหยียบกัดกูนะอยากมากัด โอ้โห หัวดิวะทำไมมันแหลกจังวะ หัว พ่อมึงแย่ ไม่มีทางไม่ได้แดกกูหรอกอ้าวเพื่อนตายนะคะนี่ ไงโทมัสโลแกนนะคะจากเอ้ยไม่ใช่ทุย
Are we the only ones left? No one's responding.
ไม่ใช่จาก Resident Evil 1
I'm running out of time. Let's move out.
เออนี่ไอ้โทมัสโลแกน
We can't forget our mission.
จาก ไอ้ The House of the Dead 1นะคะก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องไปแล้วนะเหมือนมันมาทำภารกิจอะไรบางอย่างนะคะซึ่งเราจะต้องอยู่กับเพื่อนแล้วก็ได้อีนินจา
We can't let everyone's death be in vain. Hurry!
เข้านะคะเอ้าไอสัตว์ตก อ้าวมัน reload ให้อัตโน
Stay out of my way.
ออกไปจากทางกูออกไปจากทางกูเอ้าไอสัตว์เลย โอ้ออกไปนะคะโทมัสโลเราเลยเป็นโทมัสโลแกนนะคะก็โอเคยิงป้างตาย เมียจากและ
How many of these things are there?
เฮ้ยไอพวกนี้มันมาเมื่อไหร่มันมาเท่าไหร่กันเนี่ยก็ความจริงก็ ฉันเล่น The House of the Dead 1อะ ถ้าไม่ถึงตัวหัวหน้าจริงๆจะไม่โดนกัดเลยนะคะซึ่งว่าง่ายๆก็คือเฮ้ยเราเจอมันแล้วเจออะไรวะอ้าวชิบหายแล้วเพื่อนเราแย่มชิบหาย
We found it. Dead.
ไปสลบลงไปกับพื้นเลย ไอ้โลแกนแบบ
You're.
แกคือ เดี๋ยวเดี๋ยวงงแป๊บ อยู่ดีก็ตายเฉยเอ้ย now loading จบแล้วเดี๋ยว ลืมไปนี่เป็น trailer นี่หว่า trailer ก็จบแล้วดิ ว่ะ โหแม่งใครได้ S วะ TFF ได้ S เลยเว้ย อ๋อมันจบแค่นี้เหรออ๋อ อันนี้เป็นแค่ trailer นะคะมาเล่นให้ดูเฉยๆนะคะ trailer อ๋อ trailer มีแค่นี้เหรอ เมื่อกี้แม่งมัวแต่พร่ำนานนะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้แปลเนื้อเรื่องอ่ะกูขอแปลเนื้อเรื่องใหม่ดิ มัวแต่พูดพร่ำทำเพลงกับ Resident กับไม่ใช่ Resident Evil ทุกทีเลยอันนี้ไอ้ chapter 0นะคะ Reminisce
Run!
เรีย
Run!
Damn. Let's do it.
เอ้ย
Yes, sir.
มาเลย มาเลยครับ ครับท่านอ่ะค่ะเราแก้ตัวใหม่เมื่อกี้นี้นะ หัวดิวะ หัว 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 นะคะเราก็จะแปลเนื้อเรื่องนะ โทมัสโล แกนที่เป็น
Are we the only ones left?
top agent ของ AFN นะคะ
No one's responding.
ไม่มีใคร
We're running out of time.
อ๋อ อันนี้เป็น
Let's move out.
สมาชิกของโลแกนนะ
Can't forget our mission.
คะชื่อแดนเทเลอร์ มา แดนเทเลอร์ มาสู้กับกูมา โอ้โห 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 มึงไม่ต้องลุกขึ้นมา ดวก โอเค reloading reloading อย่า
We can't let everyone's death be in vain.
ตายยังเป่า
Hurry!
โลแกนมานี่โหลดแป๊บ กูขอ reload แป๊บดิอีพวกนี้นี่
Stay out of my way.
ทางกู ออกไป ออกไป นะคะ
How many of these things are there? We found it.
แล้ว เอ้า
Damn.
แม่งเอ้ยเอื้อ
You.
แกคือใคร ชายนะคะ ก็จาก TGD มาจนถึงนี่ Unknown แล้วก็ Reload นะคะ ก็เคลียร์กันไปนะคะ กับResident Evil นะ
The
ไม่ใช่ Resident Evil ดิทุยทำไมกูชอบติด Resident Evil วะ The House of Dead 3 นะคะ ก็อันนี้เป็นแค่ The House of the Dead 3 Trailer นะคะ เดี๋ยวก็จะไปหาตัวเต็มมาเล่นนะคะเอาละค่ะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ <laughs> เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Yes.